หมดห่วง
หมดห่วง
ในตัวสมรรถนะมันเองเนี่ยครับ
ครับ
วันนั้นคือรถที่เข้ามาทุกคันเราก็พยายามจะไปขึ้น dyno test ด้วย
อ่ะ พูด ขอเล่าถึงบรรยากาศหน่อยดีกว่าเวลาแบบมาแล้วว่าพี่ดูตรงจุดไหนอะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยฮะคือที่จะเลือกในการติดตั้งเนี่ย
เวลารถจะมาถึงบริษัทเนี่ย
ครับผม
เด็กในพนักงานบริษัทนี้
เออ
เตรียมไว้ก่อนหมดแล้ว
คือทุกคนพร้อมที่จะลุย
คือทุกคนคิดกันก่อนอยู่แล้ว
ครับผม
นานมากๆเพราะว่าเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะทำเป็น
เออ
work instruction
ครับ
ในการทำรถคันต่อไปเพราะฉะนั้นเราต้องหาตำแหน่งทั้งชุดสายไฟทั้งระบบการเจาะทุกอย่างให้ดีที่สุดในรถเราเอง
อ๋อ ครับ คือทุกตำแหน่งทุก
ครับ
พนักงานในบริษัทคือมีแผนกันหมดแล้วที่จะรวมตัวมาลุม
รวมดู แต่พอเราลองเสร็จปุ๊บ
มาทำ ครับผม
แล้วมันไม่ใช่แต่อย่างน้อยที่สุดมันยังพลาดในรถเราเอง
อืม
จนวันที่มันสำเร็จแล้วนะครับแล้ว
คือ complete 100%
ไม่ต้องไปเอาระบบที่ผิดแล้ว
โอ้โห
ครับเราก็ใส่ที่ถูกต้องเข้าไปเลย
ครับผมนะ
ครับ
คือมีถามนิดนึงอ่ะคือมันคือของใหม่อ่ะมันต้องมีอาการแบบว่าเกร็งบ้างไหมกลัวบ้างไหมที่จะเจอแบบว่าจุดผิดพลาดอ่ะ
อ๋อ มันเป็นรถเราเองมันไม่ต้องกลัว
มั่นใจได้เลย
การ ที่เราติดรถลูกค้าคันแรกนี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่า
โอ้โห เหรอ แต่นี่คืออย่างที่บอกนะฮะบริษัทหงทองออโต้แก๊สนี่คือผ่านด้วยรถของตัวเองก่อนนะฮะคือเป็นเครื่องหมายยืนยันให้กับลูกค้าได้เลยว่าคุณสามารถนะจะเป็นแบบนี้ได้คุณสามารถทดลองขับได้กับเราได้เหมือนกัน
บอก ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ
โอ้โหนี่แหละฮะพูดถึง สมรรถนะในตัวรถก่อนดีกว่า
ครับ
ก่อนที่จะติดตั้งเนี่ยคือต้องมีการ test อยู่แล้ว feeling
จริงๆแล้วนะครับ
ครับผม ตั้งแต่พี่ขับเข้ามาเลยยังไม่ติด
ผมขับมา 12-13 กิโล
อ่ะ
รถทุกคันที่ติดแก๊สเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปลองน้ำมันทีหลัง
ไอ้อย่างนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้อย่างนั้นเลยเหรอพี่โอ้โห
คือสมัยนี้ชุดแก๊ส
ครับผม
รถที่ร้านเนี่ยเกิน 60% ที่ติดตั้งเป็นป้ายแดงทั้งหมด
อ่ะ โอ
รถที่เข้ามาใช้บริการ
้
คือเราก็อยากให้เห็นตรงนี้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ย ชุดแก๊สเนี่ยมันมีการ
ครับผม
ประกันค่อนข้างเยอะ
ในเรื่องของวารันตีต่างๆ
ทั้งเครื่องยนต์เสียหายทั้งเรื่องของไฟไหม้อะไรพวกนี้ฮะทีนี้เกิดช่างที่ติดตั้งได้เข้าใจในระบบอยู่แล้วเนี่ยจริงๆหมดห่วงและถึงแม้ว่ามันจะเกิดความผิดพลาดตามจรรยาบรรณของร้านที่ติดตั้งเอง
ครับ ครับผม
ก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
อ
ครับถ้าพิสูจน์ได้ตรงนั้น
ื ม ครับผมนะ
ครับ แล้วก็ในเรื่องของรถตัวนี้ที่เอามาพอติดแก๊สเสร็จแล้วถึงค่อยได้ไปลองน้ำมัน นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็นตัวเก่า 2.4 เนี่ยมันจะใช้เป็นเกียร์กระปุก
ครับ
ซึ่งมันต้องลากรอบถึงประมาณ 3-4 พันรอบแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์มันถึงจะวิ่งได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นะครับ ซึ่งตอนที่ใช้เป็นผมขอเปรียบเป็นแก๊สดีกว่าเพราะน้ำมันผมไม่ถนัด
ได้ฮะได้ฮะ
เพ <laughs> ราะบางทีรถเอามาถึงจะติดแก๊ส
พูดถึงเปรียบแก๊สเลยดีกว่าที่ติดตั้งมา
ถ้าเป็น 2.4 เนี่ย
ครับ
น้ำมันเองมันก็กินประมาณกิโล4บาทกว่าเกือบ5บาท แต่พอติดแก๊สแล้วแต่ก่อนสมัยก่อนอยู่ที่ประมาณบาท50ตังค์ตอนนี้ราคาแก๊สขยับขึ้นมาก็กลายเป็นบาท70บาท70ตังค์
เฉลี่ยประมาณนั้น ครับ ครับผม
บาท80ตังค์
ครับ
นะครับแล้วแต่ระยะทางการขับขี่ของลูกค้า
อืม
ตัวนี้ออกมาตอนแรกทุกคนมองว่ามันจะกินซึ่งแต่ตัวผมเองมองว่าไม่น่าจะกิน
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเครื่องวีแล้วน้ำหนักรถเกือบ2ตันนะครับมันต้องแบกรอบตัวนี้ผมขึ้น
โอ้โห ครับผม
dyno test ตอนที่เป็นน้ำมันเนี่ย ตัวสเปคที่ออกมามันเป็น119แรงม้า
ครับ
นะครับในส่วนของระบบน้ำมัน แต่เวลาขึ้น dyno test อาจจะมี dyno test มันแข็งหรือระบบอะไรพวกนี้
อืม
ได้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณ 196 แรงม้าตอนที่เป็นน้ำมันนะครับแล้วก็ในสภาวะการขับขี่รถตอนที่เป็นน้ำมันเนี่ยสังเกตได้เลยว่ารอบต่ำมาก
ครับผม ครับ
ขับอยู่120เนี่ยรอบอยู่ประมาณ 2,000 รอบ
ว้าว
130 140เนี่ยรอบอยู่ประมาณ 2,700
อืม
ซึ่งถ้าขับยาวๆจริงๆแล้วมันจะเป็นรถที่ค่อนข้างประหยัดน้ำมัน
คือรักษาระดับได้ดี
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็ขับไม่เหนื่อยอัตราเร่งออกตัวค่อนข้างดี
โอ้ ครับผม
ครับก็มันยังไม่ค่อยมีรถประเภทนี้ที่มันเป็นเบนซินนัก
แหม ใช่ฮะ
ครับ
คือถ้ามองถึงตัวอื่นตัวนี้คือตอบโจทย์ได้เหมือนกัน
ตอบโจทย์ได้เลย
โอ้โหในเรื่องของการประหยัดด้วย
แล้วก็ ครับคือมันก็จะกินกว่าในระบบรถยนต์ผม test ไปแล้วสองครั้งวิ่งยาวๆเลยนะครับมีกินอยู่ที่ประมาณบาท90
ครับ
ตังค์
อืม
ผมมองว่าบาท90 ตังค์บวกลบ10 ตังค์นี่คือค่าหลังจากติดแก๊สแล้วของมัน
นะฮะ
ไม่เกิน2 บาทประมาณ2 บาท
ต่อโล
ใช่ครับต่อกิโลครับ
โอ้โห ถือว่าโอเคนะ
น้ำมันน่าจะกินอยู่ประมาณ5
ระดับนี้
บาทกว่าถึง6 บาท
โอ้โหเฮ้ยมันเกิน 50% ผมถือว่ามันหลายคนคือรับได้นะผมว่านะ
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นการติดแก๊สที่ถูกต้องแล้วเนี่ยที่
อ่ะ
มันไม่ใช่ว่าจะได้เท่านี้หมดอยู่ที่การปรับจูนและการเลือกใช้อุปกรณ์ด้วย
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
เดี๋ยวเพราะอะไรเดี๋ยวตอนต่อไปลึกๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันรายละเอียดเรื่องพวกนี้
จี้เลยนะพี่นะอุปกรณ์ต่างๆนะที่บอกว่าพิเศษแล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับใครสงสัยนะฮะสามารถส่ง
ได้ครับ ใช่ครับ
SMS มาสอบถามกันก่อนได้นะครับคุณผู้ชมนะ4123304นะครับแต่ช่วงหน้านะฮะอย่างที่พี่เอสบอกนะฮะเดี๋ยวเจาะลึกทีละจุดเลยดีกว่าความยากง่ายนะในการติดตั้งของตัวนี้นะฮะและอุปกรณ์แต่ละอย่างนะฮะว่ามันมีอะไรเด็ดๆนะฮะคุณผู้ชมครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมมาชมคลิปกันก่อนครับ
ครับ ครับ
คลิปแรกของเรานะฮะคลิปสนุกๆครับผมโฆษณาเช่นเคยครับ แหมเข้ากับบรรยากาศฝนตกของเรานะฮะบ้านเราก็ตกเหมือนกันฮะ ตกโดยไม่นัดหมายนะพี่เอสนะแหมนี่ขับรถมาฝนตกไหมพี่
ไม่ตกกับรถติดมาก
<laughs> มันไม่แตกต่างกันนะ
<laughs>
นะอันนี้เป็นอีกหนึ่ง feeling นะฮะ นี่ คิดว่าตัวเองเป็นไมเคิลแจ็คสันหรือเปล่า โอ้โห moonwalk ฮะ ว้าว โอ้โห ว้า โอ้โห นี่เขาจะโชว์อะไรฮะเนี่ยนี่ไงแหมไม่ต้องกลัวเปียกนะฮะคุณผู้ชมครับนี่เลยฮะแหม วิวนั่นเองนะครับ Volkswagen ฮะคุณผู้ชมนะเจ๋งนะ
ครับ
ก็คือเปรียบเทียบกับ feeling ที่แบบว่าเฮ้ย ฝนตกไม่ต้องกลัวนะฮะคือแบบว่าแหม feeling มีความสนุกนะฮะกับบรรยากาศที่ฝนตกแล้วก็เปรียบเทียบเหมือนรถนี่คือให้ความเพลิดเพลินได้ด้วยแหมเจ๋งจริงๆฮะมาต่ออีกหนึ่งคลิปดีกว่าฮะอันนี้ไม่แพ้กันอย่างแน่นอนครับ
ครับ
ที่บอกว่าไม่แพ้นะฮะคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ชม soft ๆฮะอันนี้ดูแบบ hard hard บ้างฮะคุณผู้ชมโอ้โหบิ๊กฟุตนั่นเองฮะ พี่เอสเคยไปดูบ้างไหมเคยไปดูสดๆบ้างไหมแบบนี้
ไม่เคยดูสด
มันน่าลุ้นดีนะ
<laughs> หาดูยากในไทย
บ้านเราน้อยแล้วนะ
น้อยครับ
คือไม่ถึงระดับนี้แต่บ้านเราในเรื่องของล้อโตนี่เริ่มเยอะแล้วนะฮะโอ้โหก็เป็นอีกหนึ่ง
ใช่ใช่ <laughs>
feeling นะฮะคือบ้านเราจะเห็นที่อาจจะเป็นงานแถวพวกเมืองทองอะไรอย่างนี้ฮะก็มีบ้างนะเป็นพวกล้อโตอะไรขนาดนี้นะแต่บิ๊กฟุตอย่างนี้หาดูยากแล้วแต่ก่อนบูมนะบ้านเรานะแต่ไม่ค่อยเห็นแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะคลิปเจ๋งๆจาก
ใช่ใช่ครับ ครับ
YouTube ครับคุณผู้ชมนะแล้วก็ SMS ของเรานะฮะคุณผู้ชมนะก็ในเรื่องของการขับขี่ฮะคุณผู้ชม ขับรถตอนกลางคืนนะฮะกลัวอะไรมากที่สุดโอ้โหนะนี่ต้องมีการกลัวบ้างแหละใช่ไหม ขับขี่ตอนกลางคืนบ่อยไหมพี่เอสเนี่ย
ประจำครับ
ประจำเดี๋ยวรู้กันอย่างแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้นะกันนะฮะ4123304นะครับกลัวผู้ชายค่ะคุณแต้วท่าพระโอ้ ไม่ต้องไปกลัวนะผู้ชายเนี่ยแหมขับรถเราขับปลอดภัยอยู่แล้วครับ พี่เอสกลัวอะไร กลางคืนขับบ่อย
กลัวไม่ถึงบ้านว่ากลัวแวะ
กลัวแวะ
ก็
ไหนพี่
<laughs> ไม่
แวะอาบน้ำ
แวะเซเว่น
แวะเซเว่นผมว่าไม่ต้องกลัวแล้วนะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่ไป <laughs> กินข้าว
ผมว่าแวะอย่างอื่นมากกว่านะฮะคุณผู้ชมนะ
ครับ
อะไรเนี่ยกลัวหลงทางไปใจโอ้โหกลัวหลงทางไปใจเธอนะฮะแม่แต่ละคนนี่คารมคมคายมากฮะคุณผู้ชมนะส่งมาได้เรื่อยๆนะฮะใครเจ๋งจริงอะไรจริงนะฮะ4123304นะครับแล้วส่งรูปเก๋ๆของคุณมาด้วยละกันครับ4123704นะฮะถ่ายรูปกับรถคู่ใจของคุณนะฮะรถสวยๆเอามาโชว์กันครับกลัวอุบัติเหตุฮะอันนี้หลายคนต้องกลัวอยู่แล้วเนาะแม่ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดฮะคุณผู้ชมนะแต่ช่วงหน้าฮะคุณผู้ชมทีเด็ดนะฮะตัวท็อปทั้งนั้นเลยที่บอกว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างและอุปกรณ์ที่เป็นนำเข้าแล้วก็ส่งออกด้วยโอ้โหจะเจ๋งขนาดไหนแต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตพักสักครู่ครับ
ครับ ใช่ครับ
ทำไมฟิล์มติดรถยนต์ต้องลามิน่า
เอาจริงปะคะ กลัวผิวเสียค่ะ ค่ากันความร้อน ค่ากัน UV เขาเชื่อถือได้ค่ะ
ผมเลือกฟิล์มที่สวยและทนครับ ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนบ่อยๆครับ